สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้อะไหล่เจ้าลี่ฟานมาแล้วนะครับ นี่คือตัวใหม่ครับ นี่คือตัวเก่านะครับ ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตจุดนี้ก่อนนะครับ ดูที่จุดยึดฟินนะครับ จุดยึดมัดไฟนะครับ ตัวนี้ของตัวเดิมเขานะครับ ของลี่ฟานที่ติดรถมานะครับ จุดยึดเขาจะตรงมาอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวที่ผมได้มาใหม่นะครับ ไม่ใช่แท้ลี่ฟานนะครับ น็อตยึดเขาจะ เฉียงอย่างนี้นะครับ แต่ plunger นะครับ plunger อยู่ในจุดเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันแตกแล้วนะครับ แต่ plunger อยู่ในจุดเดียวกันนะครับ ตัวนี้เขาน่าจะทำมาเพื่อใส่เวฟร้อยได้ด้วยนะครับ ใส่ Honda Wave นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ ผมวัดดูความลึกแล้วนะครับ ความลึกจากฐานของ ของมัดไฟนะครับ ขึ้นมาถึงฝา ทั้งสองตัวเท่ากันนะครับ ก็เลย เอ่อไอไอจุดยึดความสูงความลึกตื้นนี่เท่ากันครับ แต่ว่ามันจะมา มีปัญหาตรงนี้แหละ มันจะมันจะใช้ร่วมกันได้หรือเปล่านะครับ เราต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวผมประกอบมัดไฟก่อนนะครับ ตัดเลยก็ได้ นี่นะครับ มัดไฟนะครับ เรานั่งดีๆก่อน ก็จะประกอบมัดไฟก่อนนะครับ มัดไฟมันไม่คงสภาพเดิมแล้วนะครับ นี่ เราก็ใส่น็อตยึดเข้าไป เราจะได้ลองไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่า จุดยึดอย่างเงี้ยมันเป็นของเวฟเนี่ยนะครับ ใส่กับลี่ฟานมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อย่างนี้ อ๋อไอ้ตัวนี้นี่เราต้องใส่ อย่างนี้นะครับ ความหัวมันลงนะครับ นี่นะครับ ตัดก่อนก็ได้ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ปกติ คอยสตาร์ทมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าน็อตสองตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้เนาะ ตอนนี้มันลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวประกอบใส่ตัวรถนะครับ แล้วเรามาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะครับ มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ไป นี่นะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย เสียบปลั๊กแล้วครับ เรามาลองดูกันเลยครับ ว่ามันจะ ใช้ร่วมกันได้หรือเปล่านะครับ แทนกันได้ไหม โอ้ โอ้โซ่วิ่งเลยสงสัยใส่เข้าไปแล้วแรงเลย อ้าว ฝาตัวนี้นะครับเป็น ของเทียม ที่เขาทำมาเพื่อสำหรับใส่กับเวฟ ได้ด้วยนะครับ ถึงจุดยึดมันจะไม่ตรงกันนะครับ ไม่เหมือนกันเนาะแต่มันก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ สตาร์ทติดปกตินะครับ มันเกียร์ไหนก็ไม่รู้เนาะมันก็เบิ้ลแรงไม่ได้เนาะให้ได้ดูหน่อยเนาะ อ่ะ ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเพราะว่ามันไม่มี มันถอนเกียร์ว่างไม่ได้ครับ มันมันมันหาเกียร์ว่างไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะแตกอีกนะ ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนครับ ก็ ลองดูนะครับ ของใครที่มีรถจีนเนาะใช้ตัวนี้ร่วมกันได้นะครับ เป็นของก๊อป Honda นะครับ อ่ะไว้พบกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ